สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ใน Minecraft กันอีกแล้วอยู่กับผม ใน Minecraft อีกแล้ว และใช่นะครับวันนี้ผมก็จะมาสั่งบ้าน เอ้ย อยู่บ้านใหม่กันนะครับ แล้วผมก็จะย้ายบ้านแล้ว บ้านแล้ว เดี๋ยวค่อยมา อันนี้ใหม่ ตรงเหมืองนี้ยัง ก็ปล่อยไว้ก่อนนะเพราะว่า ปล่อยมันเป็นอย่างนี้เลยในเหมืองอะ โอ้ ใช่ มาเราจะมาหาบ้านใหม่ของเรากันนะครับ บ้านใหม่ของผมนะครับ ก็คือผมจะ อยู่นี่เลยครับ อยู่ใต้ภูเขานี่แหละ ที่แต่มันจะมืดหรือเปล่า ตัวเตียงมา เมื่อไหนนอนนั่นครับ เหมือนคนเล่นไหมครับเก่าๆอ่ะ มืดไหนนอนนั่น นี่ครับ แล้วก็ทำ3ย้ายบ้านครับ เพราะตรงเหมือง EP 2อ่ะ คือเกลือเกิน <laughs> ไม่เจอ copper เลย นี่ครับ บ้านเราจะขุด อ่ะ ถึงชั้นนี้เราจะนี้ละ ขยาย ทีครับเหมือนเดิมอ่ะเหมือนคนสร้างบ้านใหม่ๆอ่ะ แต่เมื่อกี้เป็นบ้านของ ABC ใช่ไหม อันนี้จะสร้างเองเลย อยู่ดียินเองอ่ะ โอเค งั้นผมขอขุดบ้านให้มันใหญ่กว่านี้ก่อนแล้วกัน นี่ครับ แล้วก็ทำประตูก็แค่วางไว้หนึ่งแถวที่หนึ่งและแถวที่สองตัวได้แล้วหนึ่งได้ประตูแล้ว บึนสามอัน ถ้าเจอว่าทำประตูสองอันแล้วก็คุบอยู่ <laughs> กลายเป็นประตูโดดเดี่ยวอ่ะ ไม่ใช่วางนี่ แต่เราจะทำไงให้มันเป็นสัญลักษณ์บ้านเรา ไม่รู้อะ นี่เลย เนี่ยวางบ้านเราปึ๊บ ปึ๊บ ต้นไม้ <laughs> ต้นไม้คือแบบ อยากเกิด ต้นไม้นี่มัน ดูดิ เนี่ยต้นไม้มันอยู่นี่อ่ะโอ้โห มันอยู่ได้ก่อน โอเคหมดละ ตรงนี้โอเคเรียบร้อย หายตัวแล้วต้นไม้ แล้วก็ทำแท่นไงแท่น อุ๊ย แล้วแบบใช้แบบคอตัวเอา นี่บ้านเราก็เริ่มใหญ่แล้วนะ เดี๋ยวผมเคลียร์ฝั่งนี้บ้าง บ้านเราอนาคตจะเป็นอะไรถึงเราเรือน ผมก็เขียนเวอร์ชันนี้นะ เวอร์ชันในการ ทำเวอร์ชันในการเล่น 1.21.1 เซอร์เวอร์นี่จะอยู่ยาวเลยไม่มีแบบเวอร์ชัน 1.22 ก็อ่ะ ก็คือแบบอยู่เวอร์ชันนั้นต่อไปเลย part อ่ะ part อยู่นั้นต่อ ผ่านหนึ่งใส่ไป เฮ้ย ตัดตัวคราฟดีครับ วิธีการวางปุ๊บตอนนี้ เตียงใช่ไหม วางจากพื้นไปเลย จบ นี่วางกับพื้นพอจบเลย นี่คือ ตั้งจุดเกิดใหม่แล้วนี่คือตั้งจุดเกิด เราย้ายฟาร์มมาไว้ที่นี่ดีกว่า ขโมยจาก ABC ก่อน ผมเป็นคนเล่น Minecraft ที่ชอบหลงทางครับ <laughs> ผมชอบหลงทาง โอ้โห ABC เหลี่ยมดูดิ คือเราทำฟาร์มที่ใหม่ เราขโมยมันฝรั่งกับแครอทพอ ให้มันปลูกไว้ที่เหลือ มาทำ เอาแครอทมา เดี๋ยวเราจะมาทำที่นู้น บ้านเลยนู่น ดีๆไม่งั้นเจ็บนะ ไม่เหมือนบอทเลยอะ แบบนี้ลงปุ๊บ ไล่แดงน้ำถ่วง <laughs> ไล่แดงน้ำถ่วงอะ เมล็ดบีทรูทโอเค มาปลูกกันเลยครับ EP 3ครับได้บ้านใหม่ พร้อมกับทำฟาร์มนั่นเอง โอ้โหต้นไม้เกะกะ นิดนึงทำขวานกัน เกะกะน่าเลย อย่าโยนทิ้งของนะเสียดาย แต่ของ ใช่เราเสียดาย เนี่ยเกะกะเกิน เนี่ยต้นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเกะกะมากเลย เกะกะบ้านเราอะ ยกบ้านเราด้วย ไป ผู้เล่นเก่าเคยบอกว่า ตัดไม้ซะ แล้วคุณจะปลอดภัย เดี๋ยวผู้เล่นใหม่ครับ <laughs> จริงๆผมก็เคยเล่น Minecraft นะ แต่ว่ามันเป็นแนว ผมก็ช่วงตอนนั้นคือผมถ่ายคลิปไม่เป็นไง แต่ตอนนี้ถ่ายเป็นแล้ว หินประหลัด หินเนี่ยหินประหลาดประหลาดหินประหลาด มาทำฟาร์มดิ ทำฟาร์มไหนดีอะ มันฟาร์มเป็นขั้นภูเขาไงนะ มาทำไกลคือทำไกลไปเลย ตรงนี้ไหม เอออย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ อย่างนี้มันเคลียร์ดินได้ ไอ้ seed อะ seed คือเมล็ดข้าว มั้ง เนี่ยเมล็ดข้าวสาลี seed เนี่ย ปลูกเลย เดี๋ยวต้องมีน้ำไหมนะแล้วจะปลูกยังไงอะ จะปลูกยังไงก่อน ใช้วิธีแบบคนเล่นไม่เป็น เดี๋ยวนะก่อน โอ้ เช้าวันนอน วันพักผ่อน สวีทดีครับมันไม่ได้แล้ว เดี๋ยวด้วย achievement ได้อะไรบ้าง หลอมแท่งเหล็ก หลอมแท่งเหล็กเราไปขุดถ้ำ เราทำฟาร์มไหนเดีย นี่ไง ปลูกข้าวบน อันนี้อ่ะมันจะได้ไหมเนี่ย แฉะแล้ว มันจะเริ่มแฉะแล้ว แฉะที่ไหน แฉะที่ไหนก่อน นี่ครับอ่ะ นี่กลางอย่างนี้ไปเลย เข้าไปเอ้ย อย่าทับดิน อย่าทับดิน ปลูกแบบ ปลูกแบบฝนตกเอาอะ วันที่เท่าไหร่แล้ว ผมดูไม่เป็นอ่ะ วันที่เท่าไหร่ วันที่เท่าไหร่อ่ะ ดูไม่เป็นเลย วันที่อะไรอ่ะ นี่เหรอ ใช่ไหมเนี่ย เนี่ยไอตัวดีๆเนี่ย ตัวดีอ่ะ12วันที่12เหรอ ไม่รู้อ่ะ ใช่ไหม ไม่ใช่ปักไฟ คืออย่าทับดินอ่ะ มันจะยุบไง ว้าว การเกษตร การเกษตรอะไรไม่รู้อ่ะ การเกษตรที่โคตรเละอ่ะ ฝนตก ตกนะครับระวังฟ้าผ่าใส่ครับ แต่ที่จริงฝนตกต้องเข้าบ้านไม่ใช่ฟ้าผ่าเสร็จเราตายไม่เอาเลย มาขยายบ้านกันต่อครับ เดี๋ยวค่อย EP 4เดี๋ยวค่อยลงถ้ำ นี้เราขยายบ้านก่อนเพราะเราเปลี่ยนบ้านใหม่ ก็ปรับสีในห้อง ที่ผมขอขยายบ้านให้ใหญ่กว่าเดิมอีก เนี่ยทุกคนเนี่ยมันมองแล้วเฮ้ยเช้า เช้าแล้วเช้าแล้ว เฮ้ย ฝนหยุดแล้วฝนหยุดแล้วเนี่ย มาดูจริงอ่ะ ถ้าเกิดไอ้ดีมาบังเงี้ยมันก็จะรู้เรื่อง เนี่ยผมก็ขยายบ้านแล้ว เดี๋ยว EP ต่อไปเราจะเริ่มลงถ้ำแล้วนะ แล้วผมก็จะมาเคลียร์ไอ้ตรงเนี้ย ให้เสร็จกันให้มันมี2ชั้น ชั้นที่3คือเราจะอันนี้ เราจะขุดเหมืองแล้ว โอเคทุกคนก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ